มันเพลินค่ะคุณผู้ชม <laughs> แกะไม่หยุดจริงๆแล้วตานี่ไม่ได้อ่านหนังสือเลยนะคะ มัวแต่กังวลว่าฉันจะแกะถั่วได้เป็นเม็ดสวยไหม ระวังนะคะ ทานถั่วหรือว่าทานของว่างแบบนี้มันจะกลายเป็นอาหารมื้อใหญ่ได้ แต่ที่นิ่มไม่แน่ใจว่าควรจะระวังหรือเปล่าก็คือตรงที่ว่าเขาบอกว่ากินถั่วมากไปเนี่ยจะทำให้คอเลสเตอรอลสูงขึ้น หรือว่าไขมันสูงขึ้น มันจริงหรือเปล่าคะ แล้วไขมันในถั่วเนี่ยมันทำให้คอเลสเตอรอลสูงขนาดนั้นเลยเหรอ เรามาดูกันนะคะว่าแท้จริงแล้วความพิศวงของถั่วนั้นมันมีอะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวกลับมาเจอกัน
Did you know?
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเตือน เพื่อเนื้อหาสาระสดใหม่ทุกวันนะคะ
Did you know?
ถั่วที่พูดถึงในที่นี้นะคะก็คือถั่วเปลือกแข็ง อย่างเช่นถั่วลิสง อัลมอนด์ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ และวอลนัท ซึ่งก็อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุต่างๆ รวมถึงเส้นใยอาหาร กรดไขมัน และสารต้านอนุมูลอิสระ แต่คำถามหนึ่งค่ะที่หลายๆคนสงสัยก็คือ ถ้าถั่วเป็นอาหารที่มีไขมันสูง แล้วจะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลได้อย่างไร อะ ถั่วเปลือกแข็งนะคะ ส่วนใหญ่จะมีปริมาณไขมันสูงอยู่แล้ว แต่ไขมันที่ว่านี้เป็นไขมันดีค่ะ ซึ่งจัดเป็นไขมันชนิดไม่อิ่มตัว จะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลชนิดที่ไม่ดีในเลือด และก็จะเพิ่มคอเลสเตอรอลที่ดี นอกจากนั้นนะคะ ถั่วเหล่านี้ยังมีไขมันโอเมก้าสาม หรือกรดไลโนเลอิก ที่จะช่วยควบคุมการแข็งตัวของเลือด ทำให้ความดันโลหิตและระดับไตรกลีเซอไรด์ในร่างกายลดลง และลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจขาดเลือดได้ ไม่เพียงเท่านี้ค่ะ ถั่วเปลือกแข็งยังมีกรดอะมิโน แอลอาร์จินิน กรดโฟลิก วิตามิน อี และแร่ธาตุต่างๆ ซึ่งเป็นสารอาหารที่ช่วยทำให้หัวใจทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดอัตราการเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดประเภทต่างๆได้ดี เพราะฉะนั้นค่ะ หากรับประทานถั่วเปลือกแข็งเป็นประจำ ก็จะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวาน โรคหัวใจ ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดสูง และช่วยควบคุมน้ำหนักตัวได้ด้วยนะคะ ถ้าหากว่าเราจะทานถั่วปริมาณขนาดนี้แล้ว ควรจะลดปริมาณอาหารบางประเภท ที่มีไขมันและโปรตีนลดลงไปด้วย เพื่อให้ประโยชน์สูงสุดกับร่างกายค่ะ
ทำอะไรมันก็ต้องอยู่ทางสายกลางโดยเฉพาะให้ร่างกายนะคะ เราไม่มีทางสาวขึ้นหนุ่มขึ้นค่ะมีแต่แก่ลง <laughs> ทำอะไรก็ระวังกันด้วย เอาละค่ะ เวลาหมดแล้วนิ่มลาไปก่อน แท้จริงแล้วจะกินถั่วต่อ คราวหน้าเจอกันใหม่นะคะ Did you know คุณรู้หรือ